พระพุทธบาทสระบุรีปากเพรียว สมัยรัชกาลที่สี่เป็นอย่างไร ภาพ วัดพระพุทธบาทสระบุรีที่ประดิษฐานรอบพระพุทธบาทภาพวาดลายเส้นโดยคาเตนัชชีจากรุ๊ปสเกจของมูโอ พูดถึง พระพุทธบาท หรือ วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีไม่มีใครไม่รู้จักหลายท่านเคยไปถึงที่วัดและมีโอกาสนมัสการ รอยพระพุทธบาทกันมาแล้ว ภาพ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี พระพุทธบาทก็ดีสระบุรีก็ดีที่เราเห็นกันในวันนี้ในอดีตเป็นอย่างไร อดีตที่จะว่าถอยกลับไปไกลถึงรัชกาลที่สี่ที่แม้จะเกิดไม่ทันก็ไม่เป็นปัญหา เพราะเราสามารถหาอ่านจากบันทึกการเดินทางขององรีมูโอในราชอาณาจักรสยามกัมพูชาลาวและอินโดจีนตอนกลางส่วนอื่นๆ องรีมูโอเป็นนักธรรมชาติวิทยานักสำรวจและนักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเมืองไทยสมัยรัชกาลที่สี่เพื่อขอพระบรมราชานุญาตสำรวจกัมพูชาและลาวซึ่งเวลานั้นมีสถานะเป็นประเทศราช บันทึกเกี่ยวกับพระพุทธบาทและจังหวัดสระบุรี บางพื้นที่ เป็นการเดินทางครั้งแรกของเขา จากทั้งหมดสี่ครั้ง เพื่อสำรวจเบื้องต้นถึงความเป็นไปได้ในการเดินทางไปลาวไว้ว่า ข้าพเจ้าขอให้นายบ้านช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางต่อไปยังพระพุทธบาท แหล่งจาริกแสวงบุญสำคัญที่ชาวสยามจำนวนมากหลั่งไหลมากราบไหว้สักการะรอยพระพุทธบาทในแต่ละปี เขาจึงเสนอตัวว่าจะเป็นผู้พาไป ส่วนข้าพเจ้าก็ยินดีรับน้ำใจนี้ด้วยความขอบคุณ เจ็ดโมงเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าถิ่นก็มาคอยท่าอยู่หน้าประตูพร้อมขบวนช้าง มีหมอควานนั่งประจำหลังและคนติดตามเท่าที่จำเป็นในการเดินทาง ล่วงหนึ่งทุ่มคืนนั้นขบวนของเราก็เดินทางถึงที่หมาย ไปถึงไม่ทันไรทั่วทั้งหมู่บ้านก็รู้ข่าวทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าและชาวป่าชาวเขาในละแวกนั้นพากันแห่มา ด้วยต่างไม่อาจกลั้นความอยากเห็นหน้าตา ฝรั่ง ได้ข้าพเจ้าแจกจ่ายของกำนัลชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้ผู้คนมีหน้ามีตาของหมู่บ้าน ซึ่งพวกเขาก็รับไว้ด้วยความดีใจ แต่ที่ชอบกันเป็นพิเศษเห็นจะเป็นอาวุธที่ข้าพเจ้านำติดตัวไปด้วยนั่นแหละ จากนั้นก็แวะไปเยี่ยมท่านเจ้าแห่งเขตเขาซึ่งล้มป่วยนอนรักษา ตั้งอยู่ณที่พำนักท่านต้อนรับด้วยการเลี้ยงข้าวกลางวันหนึ่งมื้อและขอโทษที่ร่วมเดินทางไปด้วยไม่ได้ แต่ไม่วายแสดงอัธยาศัยไมตรีด้วยการจัดส่งคนนำทางและคอยช่วยเหลือยามจำเป็นมาถึงสี่คนข้าพเจ้าจึงมอบปืนพกเป็นของกำนัลตอบแทนความมีน้ำใจและความกระตือรือร้น เขตพระพุทธบาททั้งส่วนเขาและที่ราบโดยรอบรัศมีแปดลี้เอออยู่ภายใต้การปกครองของขุนนางผู้นี้ ชีวิตความเป็นอยู่ของท่านผู้นี้ดูจะเทียบเท่ากับพระราชาคณะในยุคศักดินาทางยุโรป ท่านมีอำนาจปกครองเลขและไพร่ส่วยนับพันพันคนซึ่งจะเรียกมาใช้ในธุระการงานจำนวนเท่าใดก็ได้ ระบบนิเวศโดยรอบวัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ในสมัยนั้นเป็นอย่างไรมูโอบันทึกไว้ว่า ข้าพเจ้าบ่ายหน้าไปทางเหลี่ยมเขาด้านตะวันตกซึ่งเป็นที่ตั้งของวัด อันเป็นสถานที่เก็บรักษารอยพระพุทธบาท ขององค์พระสมณโคดมพระพุทธเจ้าแห่งดินแดนอินโดจีน เมื่อไปถึงบริเวณนั้นข้าพเจ้ารู้สึกตื่นตาตื่นใจรู้ตัวดีว่าไม่อาจหาคำใดมาบรรยายความวิจิตรตระการตาของภาพที่ได้เห็น ธรรมชาติช่างบันดาลได้ปานนี้พลังอำนาจอันใดหนอที่ยกหินก้อนมหึมา รูปพรรณสันฐานแปลกตาขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายมากองทับซ้อนกันไว้ดังนี้ ทัศนียภาพไร้การจัดแต่งผสมปนเปกันอย่างน่าอัศจรรย์ทำให้ข้าพเจ้าพอเข้าใจแล้วว่าแม้จะผ่านคืนวันมานานนับหลายศตวรรษ แต่เหตุใดประชาชาติผู้ยังไร้เดียงสาจึงได้ทึกทักเอาว่านี่คือร่องรอย คือเส้นทางแห่งปวงเทพเจ้าอุปโลกของพวกเขา เปรียบดังน้ำที่ท่วมพื้นโลกเพิ่งจะลดระดับลงไปเพียงได้เห็นก็ทำให้หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง นับจากยอดเขาเรื่อยลงมาถึงหุบเขาเบื้องล่างตามรอยแยกของหินในถ้ำ ข้าพเจ้าได้พบรอยเหยียบย่ำของสารพัดสัตว์ทั่วทุกหนทุกแห่ง รอยเท้าช้างและเสือดูจะเห็นเด่นชัดที่สุด แต่ข้าพเจ้ายังปักใจเชื่อว่ารอยเท้าสัตว์ที่พบเห็นอยู่มากหลายนี้ บ้างเป็นของสัตว์บกยุคหลังน้ำท่วมโลกที่เราไม่รู้จัก ชาวสยามเชื่อกันว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มารวมตัวกันเป็นขบวนติดตามพระพุทธองค์ ยามเสด็จผ่านมายังเขาพระพุทธบาท แล้ว วัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร ในสมัยนั้นยิ่งใหญ่สักเพียงใดต้องตามหลังมูโอต่อไป ส่วนตัววัดนั้นไม่เห็นมีอะไรน่าชื่นชม ด้วยว่ารูปลักษณ์ก็เหมือนเหมือนกับวัดทั้งหลายในประเทศนี้คือส่วนหนึ่งยังสร้างไม่แล้วเสร็จ ในขณะที่อีกส่วนหนึ่งอยู่ในสภาพทรุดโทรมเสียแล้ว วัดนี้สร้างจากอิฐทั้งที่หินเป็นก้อนๆและหินอ่อนมีอยู่มากมายทั่วเขาพระพุทธบาท เราค่อยๆไต่บันไดหินขึ้นไปจนถึงบริเวณที่ตั้งของวัดกำแพงวัดประดับประดาด้วยกระจกสี เป็นลวดลายหลากหลายรูปแบบส่องประกายเป็นแสงสีระยิบระยับยามต้องแสงแดดแลดูงดงามไม่น้อย ตัวผนังและบัวเสาปิดทองทาแต่งานที่ฝีมือประณีตงดงามดึงดูดสายตาคือบานประตูไม้มะค่าหนาหนัก ฝังมุกหลากสีเติมแต่งลวดลายได้ลงตัวงดงามน่าชม แล้ววัดพระพุทธบาทราชวรมหาวิหาร เป็นที่ศรัทธาของประชาชนเพียงใด ก็ต้องดูร่องรอยของควันธูปเปลวเทียนซึ่งมูโอบันทึกไว้ชัดเจนว่า ด้านในตัวพระอุโบสถไม่ชวนชมเหมือนด้านนอก แม้พื้นจะปูลาดด้วยเสื้อเงินและผนังยังมีรอยสีทองทาหาก็เก่าคร่ำคร่าด้วยเขม่าวควันและกาลเวลา กลางโถงทำเป็นยกพื้นสูงห่มคลุมโดยรอบด้วยผืนผ้าเนื้อบางสีทอง เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนั่นเอง ผู้จาริกแสวงบุญส่วนมากนำสิ่งของมาวางสักการะ มีตั้งแต่ตุ๊กตาประดิษฐ์ข้าวของเครื่องใช้จำลองทำจากกระดาษ ถ้วยชาและเครื่องประดับสิ่งละอันพันละน้อย หลายชิ้นก็ทำจากทองและเงิน ภาพ พระพิมพ์เนื้อดินเหนียวผสมอัฐิธาตุหลวง พบที่เขาพระพุทธบาทภาพวาดลายเส้นโดยคาเตนัชชีจากรุ๊ปสเกจของมูโอ คณะของมูโอพักอยู่ที่เขาพระพุทธบาทประมาณหนึ่งสัปดาห์ ระหว่างนั้นเขาก็เก็บข้อมูลและสะสมสิ่งต่างๆที่พบเห็นรวมทั้งพระพิมพ์แบบต่างๆก่อนจะล่องเรือต่อไปยังสระบุรี และปากเพรียวที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติ ว่า สระบุรีนับเป็นเมืองที่มีพื้นที่กว้างใหญ่พอดู ประชากรทำกสิกรรมมีทั้งที่เป็นไทยจีนและลาวบ้านเรือนที่นี่ก็เหมือนกับตามหัวเมืองและตำบลแห่งอื่นๆในสยามคือปลูกสร้างด้วยไม้ไผ่ตั้งอยู่ในหว่างแมกไม้ตลอดสองฝั่งน้ำถัดไปเป็นนาข้าวเลยไปที่เห็นลิบๆอยู่ลึกสุดคือผืนป่าใหญ่อันเป็นแหล่งอาศัยของสิงสาราสัตว์ เช้าวันที่ ยี่สิบหก เราผ่านปากเพรียวหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ใกล้ๆน้ำตกช่วงนั้นน้ำยังหลากอยู่กว่าจะทวนกระแสน้ำผ่านไปได้ที่หนักหนาเอาการ เลยขึ้นไปทางเหนือไม่ไกลจากเมืองนัก ข้าพเจ้าได้พบกับครอบครัวคริสตัง ชาวลาวยากจนที่คุณพ่อลาโนดีเคยเล่าให้ฟัง เราผูกเรือไว้ใกล้ๆที่พักของพวกเขาด้วยหวังว่าจะปลอดภัยดีกว่าผูกไว้ที่อื่นระหว่างที่ข้าพเจ้าไปสำรวจภูเขารอบๆและไปเยือนเขาปฐวีอันเป็นแหล่งจาริกแสวงบุญของชาวลาวเหมือนพระพุทธบาทของชาวสยาม เขตเมืองปากเพรียวตลอดสองฝั่งน้ำทั้งทางตะวันออกและตะวันตกทั่วเขตคามจนกระทั่งสูงขึ้นไปตามสันเขาซึ่งเห็นเป็นแนวอยู่ห่างออกไปจากเมืองสัก แปดถึงสิบ ไมล์และบนสันเขาตลอดทั่วทั้งแนวตั้งแต่ยอดเขาลงมาถึงพื้นราบล้วนเป็นแหล่งแร่เหล็กไฮดรอกไซด์และเศษชิ้นส่วนอุกกาบาตดังนั้นการเพาะปลูกจึงทำได้เพียงเบาบาง ส่วนใหญ่พืชที่ขึ้นได้คือต้นไผ่ แต่ในบริเวณที่มีซากพืชหมักหมมจนย่อยสลายเป็นชั้นดินฮิวมัสหนาหน่อย ที่ดินตรงนั้นจะอุดมสมบูรณ์ดีและมีพืชพันธุ์หลากหลาย ไม้ใหญ่ยืนต้นขึ้นสูงหนาแน่นจนเป็นป่า ให้น้ำยางและน้ำมันซึ่งเป็นผลผลิตมีค่าทางการค้าและอุตสาหกรรม ถ้าเพียงแต่สามารถจ้างวานให้พลเมืองผู้เกียจคร้านและไร้กังวลเป็นคนลงมือเก็บได้ ในป่ามีเสือลายพาดกลอนเสือดาวและเสือปลาอยู่ทุกชุมพวกมันมักออกมาด้อมด้อมมองมองหาเหยื่อช่วงที่เราพักอยู่ที่ปากเพรียว ปรากฏว่าสุนัขของเราสองตัวและหมูหนึ่งตัวถูกฉกตัวไปใกล้ๆกระต๊อบหลังคามุงจากของพวกคริสตังผู้เป็นยามเฝ้าระวังเรือของพวกเรา วันรุ่งขึ้นข้าพเจ้าจึงดีใจนักที่ได้สั่งสอนเจ้าเสือดาวแมวขโมยที่คอยจ้องทำลายทรัพย์สินของชาวบ้านผู้น่าสงสาร แล้วเอาหนังของมันมาทำเป็นที่รองนั่ง ข้าพเจ้าพบรอยสัตว์จำพวกนี้ตามที่ดินที่ชื้นและร่วนเป็นทราย แต่รอยเสือโคร่งหายากกว่าชาวบ้านถึงกับไม่กล้าออกมาเตร็ดเตร่นอกบ้านยามค่ำคืน แต่พวกเขารู้ดีว่าในยามกลางวันพวกมันหลบเข้าถ้ำถิ่นที่อยู่ของมันในป่าลึก สำเริงสำราญกับเหยื่อที่ล่ามาได้ ครั้งหนึ่งระหว่างออกสำรวจแนวสันเขาปากเพรียวด้านตะวันออก ข้าพเจ้าเกิดพลัดหลงเข้าไปกลางป่า เพราะมัวแต่ไล่ล่าเจ้าหมูป่าซึ่งหนีไปหลบซ่อนตัวในป่ารกทึบอย่างคล่องแคล่วกว่าพวกเรา คนของข้าพเจ้าและตัวข้าพเจ้าเองแบกสัมภาระทั้งปืน ขวานและกล่องเก็บตัวอย่างสารพัดก็เลยตามรอยมันไปไม่ทัน โชคยังดีได้ยินเสียงลิงและสัตว์ป่าพากันกรีดร้องอย่างตื่นกลัว เลยพอเดาได้ว่าเราคงอยู่ไกลจากเสือโคร่งหรือเสือดาวที่กำลังลงมือเขมือบเหยื่อมื้อเช้าอยู่แน่ๆ พอมืดก็ต้องคิดหาทางกลับที่พักและยังเสี่ยงต่อการพบเจออะไรที่ไม่พึงประสงค์ แต่ถึงจะค้นหากันสักเพียงไรเราก็ยังคลำหาทางออกไปไม่พบกลายเป็นว่าคืนนั้นเราต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ อาศัยกิ่งก้านและใยไม้ต่างเปลนอน เข้าใจว่าพวกเราคงจะอยู่ห่างจากราวป่าไม่ใช่น้อย ต้องรอถึงเช้าวันรุ่งขึ้นจึงหาทางกลับออกไปได้ ภาพ จิตรกรรมฝาผนังภายในพระอุโบสถวัดมหาสมณาราม จังหวัดเพชรบุรีภาพพระพุทธบาทสระบุรีที่ขุนนางข้าราชการจากกรุงเทพมหานคร และข้าราชการเมืองเพชรนิยมเดินทางไปจาริก แสวงบุญ